ผมยอมเลยซุปเปอร์บอนเผยชื่อ1คู่ชกที่เก่งสุดเท่าที่เคยเจอมาในชีวิตกว่า 100 ไฟต์ ถูกยกให้เป็นยอดมวยเบอร์หนึ่งในรุ่น 71 กิโลกรัมสำหรับซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นักมวยชาวไทยเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทจากการประกาศของ Beyond Kick สื่อกีฬาคิกบ็อกซิ่งประจำเดือนมกราคมปี 2026 โดยยอดมวยชาวไทยวัย 35 ปีเพิ่งจะป้องกันตำแหน่งแชมป์ได้อย่างสวยหรูในศึก ONE 173 ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยการเอาชนะคะแนนมาซาอากิโนอิรินักมวยชาวญี่ปุ่นไปได้แบบเอกฉันท์ 3-0 เสียง อย่างไรก็ตามน้อยคนที่จะรู้ว่ามีนักมวยอยู่หนึ่งรายบนโลกใบนี้ที่ซุปเปอร์บอนถึงกับออกปากว่าเคยเจอกันแล้วไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรถึงจะเอาชนะได้ตลอดการชกอาชีพกว่า 100 ไฟต์นั่นก็คือโคตรมวยสารคามแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เท่าที่ชกมาก็คงเป็นพี่แสนชัยรู้เลยว่าขึ้นไปเจอเขาบนสังเวียนแล้วเอาชนะเขาไม่ได้ผมไม่ได้ประมาทนะแต่มันเป็นความรู้สึกว่าไม่รู้จะทำยังไงถึงจะเอาชนะเขาได้ สำหรับซุปเปอร์บอนเคยเจอกับแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่ 13 สิงหาคมปี 2553 ซึ่งไฟนั้นโคตรมวยสารคามเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเคยได้มีโอกาสลงนวมฝึกซ้อมร่วมกันเมื่อปี 2564 ซึ่งซุปเปอร์บอนเปิดใจถึงรุ่นพี่ว่าพี่แสนชัยเป็นคนน่ารักมากครับเขามักจะชวนผมไปซ้อมมวยด้วยซึ่งผมก็จะได้เทคนิคดีๆกลับมาทุกครั้งซุปเปอร์บอนเปิดใจ